ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการสายธารธรรม ได้กลับมาพบกับสาธุชนท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทารามตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสาระธรรมในคัมภีร์ วิสุทธิมรรคมาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟังเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของศีลสมาธิปัญญา อันเป็นทาง เพื่อเข้าถึงความบริสุทธิ์แห่งจิต ซึ่งวันนี้ยังกล่าวในส่วนของปริเฉทที่2ธุดงคนิเทศ หน้า111อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของธุดงค์การอยู่ป่าอรัญญิกธุดงค์ ซึ่ง ก็กล่าวว่าการอยู่ป่านั้นก็คืออยู่ที่ บ้านอยู่ที่ห่างบ้าน500ชั่วธนูนั่นแหละ ทั้งแสดงว่า แม้นหากว่ามีหมู่บ้านอยู่ในที่ใกล้กับวัด ภิกษุสามเณรซึ่งอยู่ในวัดก็ได้ยินเสียงของชาวบ้านอยู่ แต่ก็ไม่อาจจะเดินทางตรงๆถึงกันได้ เพราะมีภูเขาและแม่น้ำเป็นต้นคั่นอยู่ในระหว่าง ทางใดอันเป็นทางเดินโดยปกติของวัดนั้น แม้หากจะพึงสัญจรไปมาด้วยเรือก็ตามพึงถือเอาเป็น500ชั่วธนูโดยทางนั้น แต่อรัญญิก ภิกษุใดปิดกั้นทางเล็กๆในที่นั้นๆเสีย เพื่อประสงค์ที่จะให้สำเร็จเป็นองค์ของ บ้าน ใกล้วัด อรัญญิกธุดงค์ หรือว่าอรัญญิกภิกษุนี้ย่อมชื่อว่าโจระธุดงค์ คือต้องการจุดประสงค์อย่างที่กล่าวแล้วว่าต้องการให้ห่างไกลจากความรู้สึกเป็น ความคุ้นเคยกับบ้าน ก็แหละถ้าอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ของ อรัญญิกภิกขุ เกิดต้องอาพาธขึ้นมาเมื่อท่านไม่ได้ความสัปปายะในป่าจะพึงพาอุปัชฌายะหรืออาจารย์ไปอุปถากที่เสนาสนะภายในบ้านก็ได้ แต่ต้องรีบกลับออกไปให้ทันการ ทำให้อรุณเกิดขึ้นในที่อันประกอบด้วยองค์แห่งป่า ถ้าโรคของพระอุปัชฌาย์หรืออาจารย์กำเริบขึ้นในเวลาอรุณขึ้นพอดี ก็พึงอยู่ทำกิจวัตรถวายแด่อุปัชฌาย์อาจารย์นั้นเถิด ไม่ต้องห่วงทำธุดงค์ให้บริสุทธิ์หรอก อันนี้ก็คือว่าเน้นการถือธุดงค์ก็คือเน้นประโยชน์ ถ้าเกิดพระอาจารย์ มีอาการป่วยไข้ป่วยหนัก จะเป็นจะตาย บุคคลผู้ถือธุดงค์อยู่ป่าก็ต้องสละธุดงค์ของตน ยอมให้ตนเองนี่เรียกว่าอยู่ ขึ้นอรุณใน วัดในบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้อง กลับไปหาธุดงค์ของตนโดยที่ครูบาอาจารย์ก็ป่วยไข้อยู่ อาการกำเริบอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นก็ การถือ ธุดงค์ข้อนี้เนี่ย ก็เพื่อ ให้ภิกษุนั้นคุ้นเคยกับการอยู่ เสนาสนะป่าที่ ไม่ต้องกังวลกับบุคคลหรือสถานที่ มีความทุกข์กับการดูแลเสนาสนะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนประเภทของธุดงค์นั้นมีดังนี้นะ ก็แหละเมื่อว่าโดยประเภทแม้ภิกษุผู้อยู่ในป่าเป็นปกตินี้ก็มี3ประเภท ใน3ประเภทนั้นก็คืออรัญญิกธุดงค์ชั้นอุกฤษ ย่อมทำให้อรุณเกิดขึ้นในป่าตลอดกาลคืออยู่ป่าเป็นนิจ แม้แต่ในช่วงพรรษาก็ต้องอยู่ในป่า ภิกษุ ถืออรัญญิกะ ธุดงค์ชั้นกลางย่อมอยู่ในเสนาสนะ บ้านได้ตลอด4 เดือนในฤดูฝน และอยู่ในป่า8 เดือน นอกฤดูฝน ถ้าถืออรัญญิกอย่างต่ำย่อมอยู่ใน ป่าตลอด4 เดือนในฤดู ร้อนเท่านั้นฤดูฝนฤดูหนาวนั้นอยู่ในบ้านได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการถืออย่างต่ำ คือว่าไปถืออยู่ในป่าช่วงหน้าฝน หน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยเช่นอุกฤษ ถ้า หน้าหนาวหน้าร้อนอยู่ในป่าหน้าฝนอยู่ในบ้านนี่ชั้นกลาง หน้าฝนหน้าหนาวอยู่ใน วัดบ้านแต่หน้าร้อนเท่านั้นอยู่วัดป่าอันนี้เรียกว่าชั้นต่ำ คือถือชั่ว1/3ของปี ถ้า1/2ของปีก็ชั้นกลาง ทั้งหมดเลยจะเป็นชั้นอุกฤษ ถ้าธุดงค์นี้แตกเพราะเหตุใด ก็แหละเมื่ออารัญญิกภิกษุทั้งสามประเภทนั้นมาจากป่าแล้วฟังธรรมเทศนา อยู่ในเสนาสนะภายในบ้านแม้นขึ้นอรุณ เมื่อแม้นถึงอรุณจะขึ้นในการตามที่กำหนดไว้แล้วธุดงค์ก็ไม่แตก ข้างฟังธรรมแล้วกำลังเดินทางกลับไปอยู่ ถึงแม้อรุณจะตั้งขึ้นในระหว่างทางธุดงค์ก็ไม่แตก ว่าถ้าเน้นในการฟังธรรม มาจากป่าและฟังธรรมเทศนาอยู่ในเสนาสนะภายในบ้าน แม้นถึงอรุณจะขึ้นในการตามที่ได้กำหนดไว้นั้นธุดงค์ก็ไม่แตกเพราะเน้นการฟังธรรมอยู่ ฟังธรรมแล้วก็เดินทางกลับไปอยู่ มันถ้าอรุณขึ้นในระหว่างทางก็ถือว่าธุดงค์ไม่แตก แต่ถ้าเมื่อพระธรรมถึกลุกไปแล้ว อารัญญิกภิกขุทั้งสามประเภทนั้นคิดว่า จะพักนอนสักครู่แล้วจึงจะไปดังนี้แล้วเลยหลับไป ทำให้อรุณขึ้นในเสนาสนะภายในบ้านหรือทำให้อรุณ ขึ้นในเสนาสนะภายในบ้านตามความชอบใจของตน ธุดงค์ก็แตกถือว่าเสียธุดงค์ คือถ้าเน้นการฟังธรรมอยู่ แม้จะสว่างในวัดในบ้านก็ยังถือว่ายังถือธุดงค์ได้อยู่ไม่ธุดงค์ไม่เสีย ฟังธรรมเสร็จกลับ เข้าป่าในระหว่างทางอรุณขึ้นก็ไม่เสีย อานิสงส์ของการถือ อารัญญิกธุดงค์มีอย่างไร ก็แหละอานิสงส์ในธุดงค์นี้มีดังนี้คือ อารัญญิกภิกขุผู้สนใจถึงซึ่งความสำคัญแห่งป่าเป็นผู้ควรที่จะได้บรรลุซึ่งสมาธิ ที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือเป็นผู้ควรที่จะรักษาไว้ได้ซึ่งสมาธิที่ได้บรรลุแล้ว แม้สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงพอพระทัยต่อท่าน เหมือนดังที่ตรัสไว้ว่า นาคิตภิกษุ ด้วยเหตุนี้เราย่อมพอใจต่อภิกษุนั้นด้วยการอยู่ในป่า ดังนี้อันหนึ่งสิ่งต่างๆมีรูปอันไม่เป็นที่สัปยะเป็นต้นย่อมไม่รบกวนจิต ของอารัญญิกภิกษุนั้น ผู้อยู่ในเสนาสนะอันสงัด ภิกษุผู้อยู่ในป่าเป็นปกติเป็นผู้สิ้นความสะดุ้งหวาด เสียวแล้วละความพอใจอะไรในชีวิตได้แล้วท่านย่อมได้เสวยรสแห่งความสุขอันเกิดแต่วิเวก อันหนึ่งภาระที่จะเป็นผู้ ทรงไว้ซึ่งผ้าบังสุกุลเป็นปกติเป็นต้นย่อมเป็นภาระภาวะที่เหมาะสมแก่ท่านอารัญญิกธุดงค์นั้น ภิกษุที่อยู่ในป่านั้นว่า ถ้าถือผ้าบังสุกุลเป็นปกติยิ่งดีเพราะว่า ไม่ต้องกลัวว่าใครจะลักขโมยเพราะผ้าของท่านเป็นผ้าบังสุกุล ท่านย่อมได้เสวยผลความสุขอันเกิดจากวิเวกสิ้นตั้งแต่กายวิเวกจิตวิเวก จนถึงขั้นอุปธิวิเวกเนี่ย กายวิเวกก็คือความสงบทางด้านสิ่งแวดล้อม จิตวิเวกความสงบ จากจิตที่ว่าสงบระงับนิวรณ์ห้าได้ จนถึงขั้นอุปธิวิเวกก็คือสิ้นกิเลสอาสวะได้ แล้วก็ผู้อยู่ป่านี่ก็เป็นคนที่หมดความสะดุ้งกลัวเพราะว่า อยู่วัดเนี่ยมันยัง มีประตูก็ ล็อกประตูอยู่นะ มีหน้าต่างก็ล็อกหน้าต่างมีบ้านก็ล็อกบ้านมีวัดก็ล็อกประตูวัดมีความปลอดภัย แต่ท่านผู้อยู่ป่านะไม่มีรั้วไม่มีบ้านไม่มีวัดไม่มีเสนาสนะใดๆ นอนในป่านั้นนะ งูก็ดีเสือสัตว์ร้ายอะไรต่างๆก็ดี ย่อมเข้ามาถึงภิกษุนั้นได้เลยง่ายฉะนั้นบุคคลนั้นจะต้องไม่มีความเสียดายอะไรในชีวิตแล้วจึงจะอยู่ในป่าได้อย่างสบายใจ และเสนาสนะก็เป็นเสนาสนะที่สงัดก็คือสงัดจากการรบกวนจิตใจของศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็ อยู่เสนาสนะป่า ก็อยู่ประจำที่ได้เหมือนกันแต่อยู่ในป่า อรัญญิกภิกษุผู้ชอบความสงบไม่คลุกคลียินดีในเสนาสนะอันสงัด เป็นผู้ยังพระ มานัตของสมเด็จพระโลกนาถให้ทรงโปรดปราน ได้ด้วยกันอยู่ในป่า แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงสรรเสริญให้ภิกษุอยู่ในทำหน้าที่ประกาศธรรม เผยแพร่ธรรมจาริกธรรม แต่ก็ เน้นให้ภิกษุทั้งหลายนั้น ไม่คลุกคลีกับ ชาวบ้าน อยู่ในป่าเป็นนิจปัจจุบันนี้มันไม่ได้อยู่ในป่าอย่างนั้นแล้วเนาะ วัดทั้งหลายเนี่ยที่เราเคยว่าเรียกว่าวัดป่าก็อยู่บ้าน วัดหลายๆวัดชื่อว่าวัดป่าแต่ก็เรียกว่า มีบ้านล้อมรอบทั้งสี่ทิศ ก็เรียกว่าวัดป่า มันเป็นความหมายของ นิกายศาสนาไปเสียไม่ใช่เป็นป่าอย่างแท้จริงอย่างที่ ความหมายเดิมที่เคยเป็นบางทีก็แต่ก่อนก็เป็นป่าแหละแต่ตอนนี้ชาวบ้าน ก็บุกรุกไปถึงหมดแล้วอย่างนี้นะ วัดในเขต เชียงใหม่ ตามเขตเชิงดอยแต่ก่อนเขาเรียกว่าวัดป่ากันทั้งนั้นนะเป็นเขตวัดป่าแต่ตอนนี้ก็มีบ้าน เรียกว่า ทั้งหน้าวัดหลังวัดเหนือวัดใต้วัดก็มีหมู่บ้านล้อมรอบไปหมดแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มันก็เลยเป็นป่าแค่ชื่อว่าป่าแต่ก็ยังอยู่กลางบ้านนั่นเองอย่างนี้ ก็เพราะว่า สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงไปก็ไม่รู้จะว่ายังไง ยกวัดหนีก็ไม่ได้อะไรประเภทนี้ แต่ย้ายตนเองออกไป ไปอยู่ป่าใหม่ หาป่าลึกป่าดึกเข้าไปอีก ก็ได้นะแต่ปัจจุบันนี้ กฎหมายทาง บ้านเมืองก็ห้ามไม่สู่บุกรุกป่าอีก จริงการอยู่ป่าของพระนั้นเป็นความชอบธรรมในตามวินัย แต่ท่านก็บอกว่า ถ้าไปสร้างเป็นวัดใหญ่โตมโหฬารในป่าเขาก็ห้ามอีกว่าไม่ควรเป็นอย่างนั้น มีกฎหมายห้าม อันนี้นะ อรัญญิกภิกษุผู้สำรวมอยู่ในป่าแต่ผู้เดียวย่อมได้ความประสบความสุข อันใดรสแห่งความสุขอันนั้นแม้แต่ทวยเทพกับพระอินทร์ก็ไม่ได้ประสบ ว่าความสุขที่ของเทวดาทั้งหลาย มีพระอินทร์เป็นต้นนี่ก็ไม่ได้ประสบความสุขนั้นเท่ากับภิกษุผู้อยู่ในป่าเดียวดาย แต่ว่ามีความสุขจากการเข้าถึงธรรม เป็นอมตะสุขเป็นโลกุตระสุขเป็นเนคขมสุข สุขที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับกาม แต่ถ้ายังอยู่กับคนนี่มันสุขที่เกี่ยวข้องกับกามมันมีอยู่ตลอดเวลา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ต่างๆชอบไม่ชอบยินดียินร้ายอะไรต่างๆมีมากมาย ท่านกล่าวว่าแหละอารัญญิกภิกขุนี้เที่ยว สวมสอดผ้าบังสุกุลจีวร เป็นเสมือนกษัตริย์ทรงสวมสอดเกราะเข้าสู่สงคราม คือป่า มีทูตธรรมที่เหลือเป็นอาวุธเป็นผู้สามารถที่จะได้ชัยชนะ ซึ่งพญามารพร้อมทั้งราชพาหนะ โดยไม่นานเท่าไรนักเลย เพราะเหตุฉะนั้นอันภิกษุผู้เป็นบัณฑิตพึงกระทำความยินดีในการอยู่ป่านั้นเถิด การอยู่ป่านั้นท่านเปรียบเทียบว่าเหมือนกับภิกษุ ที่เหมือนกับกษัตริย์ทรงสวมเกราะเข้าสู่สงคราม ต่อสู้กับศัตรู ภิกษุผู้ถืออยู่ป่าเป็นวัดก็ถือนุ่งห่มผ้าบังสุกุลแล้วก็ เหมือนกับเป็นมีทุตธรรม คือทำอันเป็นเครื่องขัดเกลาเนี่ยเป็นเหมือนอาวุธ ต่อสู้กับพญามาร นะ คือกิเลสมีกิเลสมารเป็นต้นนะ พร้อมด้วยราชพาหนะหรือราชบริวารทั้งหลาย เอาชนะเอาเรียกว่าสามารถเอาชนะมารและเสนามาร ได้ด้วยความอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ดงอยู่ดอยนะ แต่ปัจจุบันนี่โอ้นะ มันอย่างนี้ยาก โทรศัพท์มือถือยังถือไปถึงในป่า บางที่ก็เรียกว่าแม้จะไม่มีโทรไฟฟ้าก็เอามี โซลาร์เซลล์ใช่ไหม เนี่ยพลังแสงอาทิตย์เอง บริการ มันก็เป็นจนมันได้ว่าโทรศัพท์มันก็ไปถึงจนถึงในป่านั้นจนได้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นการยากอยู่ปัจจุบันนี้ที่จะไม่สามารถ กระทบสัมพันธ์กับ โลกหรือ ชาวบ้านหรือว่าเมือง มันไปถึงกันหมด แม้ว่าจะอยู่ป่าก็ไปถึงได้อย่างนี้ นอกจากจะว่าจะต้องตัด อะไรทั้งหมดทั้งมวลโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระกับใครอะไรอีกต่อไปนะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ปัจจุบันนี้มันการติดต่อสื่อสารกันมันง่าย ไม่ต้องอาศัยพลังจิตโทรจิตกันแล้ว อาศัยพลังโทรศัพท์ <laughs> ไม่กี่บาทกี่สตางค์ก็โทรถึงกันได้อะไรประเภทนี้นะ ข้อที่9ลุกขมูลิกังคธุดงค์นะการ ธุดงค์คือการถือลุกขมูล อยู่ป่ามันก็เป็นป่าที่ห่างจาก บ้าน500ชั่วธนูเป็นอาทิเป็นต้นเนี่ยนะ ลุกขมูลคือถืออยู่กันใต้ต้นไม้ลุกขมูละ ลุกขมูลิกังคะ กถาการสมาทานลุกขมูลทำอย่างไร แม้ลุกขมูลิกังคธุดงค์ก็เหมือนก็ย่อมเป็นไปอันโยคีบุคคลสมาทานเอาแล้วด้วยคำสมาทานอย่างใดอย่างหนึ่ง จากคำสมาทานสองคำคือฉันนังปฏิขิปามิข้าพเจ้าขอปฏิเสธที่อยู่ที่มีหลังคา ลุกขมูลิกังคังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานองค์แห่งภิกษุผู้อยู่โคนไม้เป็นปกติดังนี้เป็นต้น ถ้าอยู่โคนไม้ก็เรียกว่าอยู่ลุกขมูล โคนต้นไม้ใต้ต้นไม้ กรรมวิธีในการถือธุดงค์ข้อนี้นะก็แหละ อันภิกษุผู้อยู่โคนไม้เป็นปกตินั้นพึงยึดเอาต้นไม้ที่อยู่สุดเขตวัด โดยละเว้นต้นไม้เหล่านั้นเหล่านี้เสียคือต้นไม้อยู่ในระหว่างเขตรัฐสีมาต้นไม้เป็นที่นับถือบูชาต้นไม้มียางต้นไม้มีผลต้นไม้มีค้างคาวต้นไม้มีโพรงและต้นไม้อยู่กลางวัด คือต้องเว้นต้นไม้ ที่มันเป็นอยู่ระหว่างเขตรัฐสีมาอาจจะเป็นเหตุให้เกิด ความสงสัยของจารบุรุษได้ว่าคนนี้พระรูปนี้คงจะเป็นจารบุรุษของบ้านเมืองต่างบ้านต่างเมือง ต้นไม้ที่เขานับถือบูชาเขาก็ไปกราบไปไหว้ก็จะทำให้ภิกษุอยู่ไม่เป็นสุข ต้นไม้มียางก็ทำให้มียางหยดใส่บางทีก็อาจจะเป็นโทษ ต้นไม้มีผลคนก็ไปเอาผลผลไม้ก็รบกวนตน ต้นไม้มีค้างคาวก็ขี้ค้างคาว อย่างนี้ก็รบกวนต้นไม้มีโพรงก็อาจจะมีพวกสัตว์อื่นหรือว่า อาจจะเป็นอันตรายต้นไม้ล้มทับได้ ต้นไม้ที่อยู่กลางวัดก็ไม่เหมาะ คนไปคนมาพลุ่นพล่าน กรรมวิธีในการถือลุกขมูล ก็มีเท่านี้คือว่าอยู่ต้นไม้ถ้าอยู่ในวัดก็อยู่ต้นไม้อยู่ที่สุดเขตของวัดนะ จะ เงียบๆหน่อย ก็แหละเมื่อว่าโดยประเภท แม้ลุกขมูลิกังคะภิกษุนี้ก็มีอยู่3ประเภทใน3ประเภทนั้นก็คือลุกขมูลิกะภิกขุชั้นอุกิจจะถือเอาต้นไม้ ตามชอบใจแล้วให้คน แล้วใช้คนอื่นให้ปัดกวาดไม่ได้พึงใช้เท้าเขี่ยใบไม้ที่ร่วงหล่นด้วยตนเองแล้วอยู่เถิด คือว่า ฉันจะอยู่ต้นไม้นี้ก็โยมมาช่วยปัดกวาดหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้ จะต้อง ช่วยเหลือตัวเองปัดเขี่ยด้วยตนเอง รุกขมูล เฉยชั้นกลางจะใช้บรรดาผู้ที่มาเอิญมาถึงหน้าที่ตรงนั้นให้ช่วยปัดกวาดก็ได้ คนได้คนผ่านมาผ่านไปก็โยมช่วยหน่อยปัดกวาดให้หน่อย แต่ถ้าถึงอย่างตามนั้นเรียกคนรักษาวัดหรือสามเณรมาช่วย มาแล้วให้ช่วยชำระปัดกวาดให้สะอาด ให้ช่วยปะพื้นให้สม่ำเสมอให้ช่วยเกลี่ยทรายให้ช่วยล้อมรั้ว ให้ช่วยประกอบประตูและอยู่เถิด แม้ในวันงานมหรสพฉลองมหกรรมฉลองอันลุกขมูลิกะภิกขุอย่าได้นั่งอยู่ณที่นั้นเพิ่งหลบไปนั่งณที่กำบังเสียส่วนอื่น เนี่ยถ้าอย่างอุกฤษเนี่ยคือ จะต้องไม่ให้ใครช่วย ใบไม้หล่นร่วงในบริเวณนั้นก็ จัดการด้วยตนเอง แต่ว่าถ้าแบบอย่างกลางนั้นถ้ามีใครบังเอิญผ่านมาก็ให้เขาช่วยได้ ถ้าอย่างต่ำสุดก็ให้คนรักษาวัดสามเณรหรือใครมาช่วยปัดกวาดเช็ดถูป่าพื้นให้เสมอไก่เกลี่ยทรายหรือล้อมรั้วให้เป็นสัดเป็นส่วนแล้วอยู่ ใต้ต้นไม้แต่ไม่อยู่บนมีพื้นที่ที่มีที่มุงที่บังนะ ธุดงค์นี้แตกก็เมื่อธุดงค์นี้ หาจากความสภาพเป็นธุดงค์ในขณะที่ลุกขะ มูลิกะภิกขุนั้นสำเร็จอยู่ในที่อันมีหลังคานั้นเทียว คือยินดีเสนาสนะที่มีที่มุงที่บัง ท่านผู้ชำนาญคัมภีร์อังคุตตรนิกายอธิบายไว้ว่าธุดงค์นี้ย่อมแตกในขณะที่ ลุกขะมูลิกะภิกขุเหล่านั้นอยู่รู้แล้วทำอรุณให้เกิดขึ้นในที่ อยู่อันมีหลังคา คงจะเป็นแบบเดียวกันกันอยู่ป่าคือว่า ถ้าไปฟังธรรมแม้จะอยู่ในที่หลังคาก็ไม่เป็นไร ยังฟังธรรมอยู่นะ อรุณขณะที่เดินทางกลับมาที่ต้นไม้ที่ตนอยู่อาศัยก็ไม่แตกถ้าเราไปฟังธรรมมาอะไร อย่างนี้นะ แต่ตั้งใจที่จะให้มันอรุณในหลังคาที่มีหลังคาก็ถือว่าธุดงค์แตก อานิสงส์นั้นก็แหละอานิสงส์ในธุดงค์ข้อนี้ก็คือเป็นผู้มีข้อปฏิบัติสมควรแก่ปัจจัยเครื่องอาศัยตามพระพุทธเจ้าตรัสว่าการบวชอาศัยเสนาสนะคือโคนไม้ เป็นผู้มีปัจจัยอันพระผู้มีพระทรงสรรเสริญไว้มีอาทิว่าปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กน้อยด้วยหาได้ง่ายด้วยก็คือว่า คนต้นไม้นี่เป็นหาง่ายต้นไม้มีอยู่ไม่ต้องไปแสวงหาอะไรอีกไม่ต้องแสวงหาจอบหาเสียมไม่ต้องแสวงหาไม้หาตะปู อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเป็นสิ่งที่หาโทษไม่ได้ เป็นการยังอนิจจสัญญาให้ปรากฏคือเห็นความเป็นอนิจจังของใบไม้ที่มันร่วงหล่น ด้วยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของใบไม้ไม่มีความตนีเสนาสนะและความหลงยินดี การงานเป็น คือไม่หลงยินดีในการงานในการรักษาเสนาสนะเป็นต้น เป็นผู้มีการอยู่ร่วมกับลูกเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีความประพฤติสมควรแก่คุณมีความสันโดษเป็นต้น ที่อยู่อาศัยของภิกษุผู้ชอบความสงัดอันพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงสรรเสริญและชมเชยแล้วว่าเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยที่เปรียบเสมอด้วยโคนไม้จะมีแต่ที่ไหน โคนไม้นั้นเป็นที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญนะ จึงอยู่ภิกษุผู้อาศัยอยู่โคนไม้อันสงัดเป็นที่นำออกซึ่งความตนีอาวาสอันเทวดาภิบาลรักษาย่อมเป็นผู้มีวัดปฏิบัติอันดีงามนะ ถ้าเราตั้งใจอยู่วัด ปฏิบัติที่ดีงามอยู่โคนไม้ว่าอยู่กับเทวดา เมื่อลุกขมูลิกะภิกขุได้เห็นใบไม้หลายชนิด คือชนิดที่แดงเข้มบ้างชนิดที่เขียวสดบ้างชนิดที่เหลืองซึ่งร่วงหล่นแล้วบ้างย่อมจะบรรเทา อนิจจสัญญานิจจสัญญาคือความหมายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเที่ยงได้ เพราะฉะนั้นแหละภิกษุผู้เห็นแจ้งอย่าได้ดูพึงดูหมิ่นโคนไม้อันสงัดอันเป็นมรดกที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้และเป็นที่อยู่อาศัยของภิกษุผู้ยินดีแล้วในการภาวนา เวลาแห่งการบรรยายธรรมก็จบลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญธรรมทั้งหลายจงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังจงทุกท่านกันด้วยเถิดขอเจริญพร